เป็นอะไรไม่รู้สิ เจ้าเข้าไปถามเอาความมาบอกพ่อหน่อย เผื่อพ่อรับอาสางานนวด จะปวดอย่างไรดีจะรักษาให้ เรื่องนี้พ่อมีฝีมือนะลูก พ่อรู้เรื่องเส้นมาก่อน อ๋อเสด็จพ่อหรือคะ ตายจริงหม่อมไม่ทราบขอประทานอภัยด้วย จะให้ลูกเข้าไปถามหรือเพคะ อย่าเลย ลูกไม่กล้า ทั้งในห้องก็ ลั่นดานอยู่เพคะ พระอภัยมณี ถอนสะอื้น ทำหน้าเศร้าแล้วพลางก็บอกว่า ถามให้พ่อสักนิดไม่ได้เลยลูก ไม่กล้าเพคะ ถ้าจะทรงเรียกใช้ก็ยินดีจะถามให้ เออ มันเป็นกรรมเวรเวรอะไรของพ่อแท้ๆหากแม่เจ้าเนี่ย เขาเป็นอะไรไปพ่อเขาบอกกับเจ้าตรงๆเลยนะ พ่อจะไม่ขออยู่ดูหน้าใครเขาเป็นอันขาด จะผูกคอตายถ้าให้มันรู้แล้วรู้รอดไป หมดท่าเขาจริงๆ พระอภัยมณีก็มานั่งกอดเข่าเจ้าจุก อยู่อย่างเงียบๆฝ่ายโฉมนางละเวงวันลา พอตกยามสามเห็นดึกสงัด กำหนัดเสียง ชะไม้เมียงมาดูพระอภัยมณีเห็นนั่งกอดเข่าเศร้าสร้อยอยู่ก็แกล้ง ว่ากับสุราลีวันว่าลูกแม่ เวลานี้หนาวใจเหลือเกิน แม่ก็นอนไม่หลับ ลอง ขับเพลงให้แม่ฟังสักหน่อยไม่ได้เลยลูก ได้สิเพคะ ว่าแล้ว นางสุราลีวันก็ขับขึ้นมีข้อความดังนี้ น้ำค้างเชยชื่นชุ่มพุ่มผกา เกสรโรยโชยชายระบายโบก หอมดอกโศกเศร้าส้อยละห้อยหา เหมือนโศกสวงห่วงเหงาเปล่าอุลา มาลาทวาอ้างวางอยู่กลางไพร โอ้พระพายชายเฉย เลื่อยเลื่อยฉิว หนาวดอกงิ้วงิ้วออกดอก ออกสวัย เกสรงิ้วปลิวฟ้ามายาใจ ให้หนาวในสวงช้ำสุดก้ำกืน ได้รื่นรินกลิ่นกล ดอกสร้อยฟ้า แต่ทว่า สาโรดรวย ช่วยช่วยชื่น หอมกฐินกลิ่นเกลี้ยงเมื่อเที่ยงคืน เหมือนเคยกลืนกลิ่นกันสุคันธา โอ้นางแย้มแย้มเหมือน จะเยือนยิ้ม ให้เชยชิมแช่มชื่นรื่นนาสา ส่งแต่กลิ่น รินร่วงพวงผกา สร้อยสุมาลีแฝงอยู่แห่งไร ภุมริน บินล่องละอองอ่อน อาบเกสร เสาวรสซึ่งสดใส เสาวคนมนทาพอยาใจ ไม่เหมือนได้ดอกฟ้าลงมาเชย โอ้ยามหนาวดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อย ต้องล่องลอยลับฟ้านิจาเอ๋ย มิลงมาหน้าบานบัญชรเลย จะได้เชย ชมพระสสิธร พระอภัยมณีได้ฟังขับเปรียบเทียบดังนั้นก็สุด ที่จะอดกลั้นได้ ค่อยเลียบเคียงมาตรงหน้านางละเวง เห็นหน้านางเผยสุวรรณบัญชร ดวงเดือน ต้องพระพักตร์อันผุดผ่อง ชวนให้เข้าไปรับขวัญทั้งกลิ่นเนื้อเจือกลิ่นจันทร์ กระแจะลอยหอมฟุ้งมาพระอภัยมณีก็สุดที่จะกลั้นได้ แล้วก็ จะเข้าห้อง หรือจะ ข้องขัด ก็เอื้อมมือ เอาไป ลูบประโลม นางละเวงวันลาก็แกล้งร้องว่าเอ๊ะนี่ใครเนี่ย บังอาจอย่างไรนะ พี่เองจ้ะ พี่สวามิภักดิ์ มาขอรักษาน้อง ที่จับต้องดูเนี่ยเพื่อจะรู้ว่าอาการเป็นอย่างไร จะได้รักษาให้หาย รับรองว่าถ้าไม่หายจะยอมให้ตัดมือจ้ะ นางละเวงวันลากลั้นยิ้มไว้ แล้วก็ผลักพระหัตถ์แล้วก็แกล้งว่าอ๋อพระพี่หรอกหรือเพคะ ไหนตัดว่าจะลบยังไงเพคะ ทำไมไม่ถืออาวุธมาด้วยกลับมาปลอมแปลง ทำถ่อมยศ ลอบขึ้นรถมาอย่างนี้หน้าบัดสี โถอย่าโกรธพี่เลยทูลหัว พี่ไม่เคยคิดเลยที่จะฆ่าตีน้องทั้งที่พี่ปลอมตัวมาครั้งนี้ก็เพื่อให้น้องเห็นใจ ทั้งที่รู้ว่า น้องไม่สบายถ้าพี่ไม่ได้พบหน้าก็คงจะอกแตกตายซะเป็นแน่ จงเห็นว่าพี่เนี้ยซื่อสัตย์ต่อน้องเพียงใดถ้าหากว่าไม่ยกโทษให้พี่ น้องรัก ถ้าไม่ฆ่า เรื่องนี้จะให้พี่ฆ่าน้องรักก็เห็นจะยาก ชาตินี้ไม่สมประสงค์ก็จะขออธิษฐานไปในชาติหน้าเลย ฟังคำพระอภัยมณีแสนจะ ไพเราะสนอโสดยิ่งนัก นางละเวงวันลาก็ส่ายพระพักตร์ด้วยความสงสาร ช่างอะไรแต่ละคำล้วนแต่จะฝากเนื้อฝากตัว ล้วนแต่จะรักไปทั้งนั้น อ่อนหวานหยดย้อย ถ้าหากขืนขู่เข็นเห็นทีจะไม่รอดเป็นแน่ จึงตรัสว่า หากพระองค์รักใคร่หม่อมฉันจริง หม่อมฉันไม่เคยทิ้งสัตว์ที่ให้ไว้ แต่อย่าพึ่งในเวลานี้เลยขอผัดผ่อนไปก่อน เพราะยังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ซ้ำยังจะทำให้น้องนี่หมองมัวไปด้วย น้องนั้นหมายมั่นไว้แล้วว่าชาตินี้ จะไม่ยอมมีชู้เป็นอันขาด มาดว่าจะเป็นคู่กัน ให้เป็น เนื้อตัวเป็นผัวให้แน่นอน พระองค์ได้ถูกเนื้อต้องตัวน้องแล้วเกิดเป็นหญิงก็ควรจะมีชายเดียวอยู่ในดวงใจเท่านั้นไม่ใช่หรือ อย่าได้ทรงวิตกไปเลย ถึงพระอินทร์มาเขียวเขียวเกี้ยวน้อง ก็ไม่มีหวังที่จะให้ถูกเนื้อต้องตัวน้องได้ น้องวิตกอยู่อย่างเดียว ที่จะต้องออกรบ กับพระอภัยมณีเท่านั้น กลัวพระมเหสีสุวรรณมาลี อีกคนหนึ่งหรือเล่า ก็เขาเป็นคนขี้หึง ยังกระเสือแม่ลูกอ่อน จะไม่ฉีกเนื้อน้องกินเหมือนกับชิ้นหมูหรอกเลย ทั้งที่ใครๆเขาก็เอาเป็นนินทา ว่าแผ่นดินนี้ไร้ชายที่จะพึงเชยแล้วไปแย่งเอาผัวเขามามีหนำซ้ำเรายังต่างรีตต่างศาสนากัน มิรู้จะคิดอ่านประการใด ข้อนั้นน้องไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พี่จะเข้ารีตกับน้องด้วย อยู่กับน้องไม่ไปไหนเลย ไม่ว่าลูกว่าเมีย พี่ไม่เกี่ยวข้อง ตัดขาดหมด นางละเวงวันลาเห็นฤทธิ์ของเสน่หยาแฝดนี่ขลังนัก ก็นึกเวทนา ที่หลงละเมอเพ้อพกเอาซะจนยอมทิ้งลูกทิ้งเมีย จึงบอกว่า ขอบคุณที่การุณรักน้อง ถ้าหากพระองค์ทรงรักหม่อมฉันจริง หม่อมฉันจะขอฉลองรองพระบาทไปจนชีวิตจะหาไม่เหมือนกัน แต่โบราณก็ว่าไว้ ว่าธรรมดาการค้าขายอะไรจะไว้ใจกันนักไม่ได้ เงินก็ต้อง เป็นสอง ทองก็ต้องเป็นฝน แล้วก็เกิดมาเป็นคนก็อย่าไว้ใจคนด้วยกันมันจนใจเราเอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้รอไปก่อน อย่าเพิ่งลวนลามน้องเลย เอาเถอะน้องรักพี่ให้สัญญา ถ้าหากว่าพี่ลวนลามอย่างไร ก็ จะหยิกตีอย่างไรก็ตามใจของเจ้าเถอะ นางละเวงก็จึงชักสลักเลื่อนประตูเปิดออก พระอภัยมณีได้ทีก็รีบพรวดพราดเข้าไปข้างใน เห็นโฉมนางละเวง นอนกอดพระทรวงนิ่งอยู่จึงขยับเข้าไปถามอาการ บอกพี่สิน้องรัก อาการของน้องเป็นอย่างไร ให้เมื่อยเหน็บเจ็บตรงไหน หรือเคลื่อนเหียนเวียนก้าวหนาวอย่างไรก็บอกพี่มา นางละเวงวันลาก็ไม่ตอบ พระอภัยมณี มองไปมองมา เห็นพระพักตร์นางแจ่มจำรัดดังจันทร์ในวันเพ็ญ ซ้ำกลิ่น สุคนธรสรวยรื่น ก็เผลอขยับจะรับขวัญ นางละเวงก็เอามือปัดป้องแล้วก็บอกว่า ไหนว่าจะไม่กวนไงเล่านี่มาทำกวน พระอภัยมณีก็เลยทำหน้าจืดกอดพระหัตถ์ แล้วก็ ตรัสว่า เมื่อกี้พี่ถามอาการเห็นน้องหลับตา มีหนำซ้ำยังคราง ทั้งมันมืดมองไม่เห็น มันก็ต้อง เขม้นมองเข้าไปมันช่างประจวบเหมาะเคราะห์ร้าย จมูกพี่ไปถูกแก้มน้องเข้า อย่าได้ถือโทษโกรธพี่เลย พี่ไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอก เจ็บปวดตรงไหนบอกพี่สิพี่จะช่วยนวดเฟ้นให้ นางละเวงวันลาก็หันไปกลั้นยิ้ม เมื่อได้ฟังพระอภัยมณีแก้ตัวแล้วก็ตรัสว่า โรคโศกเศร้าเพราะทำสงครามนะสิเพคะ เสียไพร่พลมนตรีแล้วไม่หนำซ้ำยังต้องมาเสียตัวอีก หากสำเร็จเสร็จศึกเมื่อไรโรคของน้องจึงจะหาย ทราบแล้วอย่ามาเศร้าซีเลย จงนิ่งซ่อนตัวอยู่อย่างพระสนมอย่าแพร่งพรายให้ใครรู้เรื่อง ซึ่งหม่อมฉันเมื่อยเหน็บเจ็บปวด ก็จะนวดให้นั้นหม่อมฉันไม่อาจเอื้อมหรอกเพคะกลัวจะเป็นบาป เมื่อถึงเมืองแล้วจะถวายยศให้งดงามทีเดียว พระอภัยมณีฟังว่าก็เห็นจริง ก็จึงนอน เอกเขนกอยู่แล้วก็ตรัสว่าเรื่องสงครามอย่าเป็นห่วงเลย เพราะพี่ต้องการ ที่จะพบมากกว่า ไอ้กว่าจะมาคิดถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว ให้มันเศร้าหมองไปใหญ่ พี่จะขอรักน้องครองสวัสดิ์ตลอดชาติทีเดียว ซึ่งห้ามไม่ให้พี่ลวนลามนั้น พี่จะสู้นั่งนิ่ง หากพลาดพลั้ง ไปถูกมือไม้เขาบ้างก็จะถือสาเลยพี่ขอเชยชมแต่สบาย มิให้หายทุกข์เท่านั้น ว่าแล้วพระอภัยมณีก็ คลี่เอาสบายสีนวลอันหอมกรุ่น ออกมาห่มกรอม แล้วก็นั่งบางคน นางเวงมาลาเห็นเช่นนั้นก็เอียงอายพระอภัยมณีทนไม่ไหวก็ปราศัยขึ้นมาอีก แม่เนื้อหอมของพี่ เนื้อเจ้าหอมเหลือเกิน เห็นพระอภัยมณีทำท่าจะลุกเข้ามาอีก นางละเวงก็เตือนให้พระธิดาขับม้าต่อไป จนกระทั่ง รุ่งสางสว่างแจ้ง เห็นกำแพงพระนครลังกา บรรดาพวกฝรั่งนายประตูพอเห็นรถทรงเจ้าลังกาว่าเป็นรถลูกสาวของเจ้าลังกาต่างก็เปิดประตูรับคำนับกันให้อุตลุด นางสุราลีวัน ก็บอกกับบรรดาขุนนางน้อยใหญ่ว่า เวลานี้ทรงประชวรหนักเข้าเฝ้าไม่ได้นะ ว่าแล้วก็ขับม้าแทนที่จะไปประทับกับเกยอย่างเคย กลับไปที่ประเทียบอัศจรรย์ข้างในเลย พอเข้าไปแล้วนางละเวงวันลาก็เสด็จนำพระอภัยมณีเข้าไปสู่ปรางทองโดยที่ชาวลังกาไม่ได้รู้สักผู้เดียว ครั้นแล้วก็เรียกนางสุราลีวันพระธิดามาคอยปฏิบัติ แล้วนางก็เสด็จออกพระพลาเพื่อไม่ให้ชาวลังกาสงสัย ฝ่ายสังฆราชบาทหลวง ถูกเขาล่อลวงนึกว่าพระอภัยมณีตายแน่ ยังเหลือแต่ศรีสุวรรณกับสินสมุทรเท่านั้น ถ้ามันรู้เข้าก็จะพากันยุ่งใหญ่ จึงสั่งให้ทหารเอาศพพระอภัยมณีปลอมเข้าไปไว้ในตึก แล้วก็สั่งให้ทหาร อยู่ตามอัคคีอย่างเคร่งครัด ฝ่ายสามชายปลอม ซึ่งมีเจ้าย่องเบา เจ้าหมาเจ้าไก่ ก็ค่อยแอบฟังความดู จนกระทั่งมาถึงตึกที่เขาเอาศพไว้ ได้ความแน่แล้วก็ปรึกษาว่าต้องย่องเข้าไปดูให้รู้แน่ แต่ตึกนั้นมันใส่ประแจแข็งขันนัก เจ้าย่องเบาชาติทมิฬ ก็ว่ากับเจ้าหมาเจ้าไก่ว่า เราจะย่องเข้าไปขายประแจ เจ้าก็จงไปเห่าไปขัน ให้พวกฝรั่งที่ไป ไล่เจ้า ไอ้เจ้าหมาเจ้าไก่ได้ฟังก็ย่องไปอีกทางหนึ่ง เจ้าไก่ก็โกงคอขันเสียงวิเวกเจือเจ้า เจ้าสุนัขพอได้ยินเสียงไก่ขันก็หอนโหยหวนยวนใจยิ่งนัก ทำให้บริเวณนั้นวังเวงยังไงก็บอกไม่ถูก ไอ้ฝรั่งที่เฝ้าตึกได้ยินเสียงไก่ขันหมาหอนมันไม่เคยมีมาก่อน ก็ประหลาดใจยิ่งนัก ชักขนหัวลุก นึกว่าผีหลอกซะก็มัง ก็เที่ยวจุดใต้ไล่มองไปทางอื่น เจ้าย่องเบาเห็นได้ทีก็สะเดาะกุญแจเข้ามาในตึก พบศพแต่งเครื่องกษัตริย์ถูกตัดคอ ก็หยิบเครื่องทรงห่อผ้าแล้วก็รีบออกจากตึก ใส่ประแจแก้สงสัยไว้อย่างเดิม พอดีสว่าง ฝรั่งเปิดประตู เจ้าสามคนก็ปลอมปลนออกไปได้อย่าง สบาย พอมาถึงก็เอาเครื่องต้นเครื่องทรงพร้อมกับศีรษะของพระอภัยไปถวาย ศรีสุวรรณและสินสมุทรเห็นเข้าก็ร้องไห้ รวมทั้งเจ้าสามพราหมณ์ก็ร้องกันระเบงเซ็งแซ่ไปหมด สินสมุทรแสนจะแค้นใจนักแล้วก็ร้องว่า ไหนๆพระบิดาก็สิ้นไป ข้าจะขอรับอาสาพาทหารเข้าไปหักด่านสังหารมันให้วอดวายให้จงได้ ใจเย็นๆไว้หลานรักอย่าร้อนนัก ค่อยนึกผ่อนผันให้จงได้ อันภูมิฐาน ด่านเขาเจ้าประจันนั้น มันเป็นที่ที่มั่นคงไม่ใช่น้อยอย่าวู่วามไป อามั่นใจว่ามันจะต้องใช้กลไกดักเราอยู่ทุกแห่ง เราจะต้องส่งคนเข้าไปเผาค่ายมันซะก่อน แล้วก็ค่อยตามกันไป จะได้พบศพบิดาของเจ้าก็จะเอามาต่อเกตซะ หากไม่ได้เห็น ก็ จะพ้นความอับอายขายหน้าไปไม่ได้ ศรีสุวรรณก็ให้ เอาเศียร ใส่โกศไว้แล้วก็ตั้งบูชาแล้วก็เยื่อนเลื่อนยศเจ้าสาม นายเป็นทหาร คันแล้วก็ให้เกณฑ์ไพร่พล ตั้งกระบวนท่าญาตรา ไปตามตำรับพระราหูตามตำรับครู มีกรซ้ายกรขวา มีหน้ามีปากครบบริบูรณ์ ฝ่ายนางยุพา พกากับนางรำพาสรี นั่งอยู่ที่พระพา พอดีมีเหยี่ยวเฉียวนกตัวหนึ่ง มาตกตายอยู่ข้างหน้า พอเห็นเขาก็บอกนี่มันเป็นลางร้ายนี่ นางยุพาภกาก็เลยจับยามดูพอรู้ก็ร้องว่าคราวนี้เห็นที่จะแย่แล้ว พี่ลำพาจ๋า ศึกที่จะมาวันนี้แน่ เรา ไปฟังสังฆราชดูทีเลยเขาจะว่าอย่างไร ดีเหมือนกันน้องเรา เราจะไปขู่ให้หงอ